ต้องจำไว้ว่านักแสดงกรีกโบราณเป็นผู้ชายทั้งหมด ใช่ครับ แม้แต่บทผู้หญิง อย่างมีเดียหรือแอนติโกเน่ ผู้ชายก็ต้องเล่น แล้วผู้ชมที่นั่งไกลลิบจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นใคร คำตอบคือหน้ากากครับ หน้ากากขนาดใหญ่ที่แกะสลักแสดงอารมณ์ที่ชัดเจน โกรธ เศร้า ดีใจ และช่วยขยายเสียงด้วยเหมือนโทรโข่งเล็กๆ และอีกกฎที่สำคัญในยุครุ่งเรืองของโศกนาฏกรรมบนเวที ห้ามมีนักแสดงที่มีบทพูดเกิน สาม คนในฉากเดียว Thespis เริ่มที่ หนึ่ง คน เอสคิลัสเพิ่มเป็น สอง คน โซโฟคลีสเพิ่มเป็น สาม คน และมันก็หยุดที่ สาม นี่คือความท้าทายทางศิลปะครับ นักแสดงคนเดียวต้องเล่นหลายบทแค่เปลี่ยนหน้ากาก และบทละครต้องถูกเขียนมาอย่างดี เพื่อเล่าเรื่องที่ซับซ้อนผ่านตัวละครแค่ไม่กี่ตัว เทศกาลแห่ง Dionysus คือการประกวดครับ นักเขียนบท สาม คนจะถูกคัดเลือก แต่ละคนต้องนำเสนอละคร สี่ เรื่อง คือโศกนาฏกรรม สาม เรื่อง มักจะเป็นไตรภาค trilogy บวกละครตลกเสียดสีสั้นๆ หนึ่ง เรื่อง เรียกว่า satyr play แข่งกัน สาม วัน ใครชนะคือเกียรติยศสูงสุด นี่คือทฤษฎีที่จริงจังครับ ทำไมชาวเอเธนถึงยอมเสียเวลามานั่งดูเรื่องที่น่าหดหู่ คนฆ่าพ่อแต่งงานกับแม่ แม่ฆ่าลูกพี่น้อง ฆ่ากันเอง อริสโตเติลนักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ ได้เขียนหนังสือวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้ใน Poetics อริสโตเติลบอกว่า โศกนาฏกรรมที่ดีไม่ใช่เรื่องของคนดีสุดขั้วที่ตกอับ อันนั้นน่าหดหู่เกินไป ไม่ใช่เรื่องของคนเลวที่ได้ดี อันนั้นมันน่าโมโหเกินไป แต่มันคือเรื่องของคนที่ดี คนที่น่าเคารพ เช่นกษัตริย์วีรบุรุษ ที่ต้องพบกับหายนะ ไม่ใช่เพราะโชคร้ายอย่างเดียว แต่เพราะฮามาเทีย มักถูกแปลว่าข้อบกพร่องโศกนาฏกรรม แต่จริง ๆ มันคือการตัดสินใจผิดพลาดร้ายแรง ซึ่งมักจะเกิดจากฮิวบริส หรือความทะนงตน ความหยิ่งเกินมนุษย์ เมื่อเราดูคนดีที่พลาดล้มลง เราจะรู้สึกสองอย่าง สงสารและหวาดกลัว กลัวว่าสิ่งนี้อาจเกิดขึ้นกับเราได้ และจุดประสงค์ของละครก็คือการชำระล้างอารมณ์ลบทั้งสองนี้ออกไปจากจิตใจของผู้ชม กระบวนการนี้เรียกว่าแคททาซิส ผู้ชมเดินออกจากโรงละครด้วยจิตใจที่ถูกชำระให้สะอาดแล้ว มันคือการบำบัดจิตหมู่ของคนทั้งเมือง